ยาย อ่า
สวัสดีค่ะ นางสาวลัคนาศรีหมาศ นายอำเภอโนนแดงค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอโนนแดงของเราก็มีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป อ่า ด้านที่อยู่อาศัยจำนวน สอง ครัวเรือนนะคะ ประกอบด้วยครัวเรือนของนาง อ่า อัมพันธ์เชื่อมนอก อยู่ที่บ้านสำโรงหมู่เก้า ตำบลดอนยาวใหญ่ แล้วก็ครัวเรือนของนางพานทองพุ่มสะเกตนะคะ อยู่ที่บ้านดอนอุดมหมู่สิบเอ็ด ตำบลดอนยาวใหญ่ อำเภอโนนแดง ซึ่งทั้งสองครัวเรือนนี้ก็ได้รับการดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นจากศจพอโนนแดงแล้วนะคะ ทั้งด้าน การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผัก สำหรับบริโภคในในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ ยังส่งเสริมให้มีการฝึกอาชีพนะคะ ซึ่ง นางพานทองพุ่มสะเกตก็ได้ไปฝึกอาชีพสานตะกร้านะคะ แล้วก็ จัดทำพรมเช็ดเท้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครัวเรือนของ คุณป้าพานทองพุ่มสะเกตก็ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีสภาพมั่นคงแข็งแรงถูกสุขลักษณะนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นจำนวน หกหมื่น บาทถ้วนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์เลือดนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาวใหญ่ ได้มา สำรวจ เบื้องต้นในเรื่องของที่อยู่อาศัย ผู้ที่ตกเกณฑ์ด้าน ที่อยู่อาศัยของหมู่สิบเอ็ดดอนอุดม ก็คือได้พบว่า นางพานทองพุ่มสะเกต นะครับเป็นที่อยู่อาศัยที่ไม่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ไม่มีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ได้ประสานกับท่านผู้นำโดยท่านผู้ใหญ่เสาไทยธานี แล้วก็ประสานท่านนายอำเภอ ลัคนาศรีหมาศในการประสานที่จะของงบประมาณจากสพจ นครราชสีมา แล้วก็หน่วยกาชาดของนครราชสีมา เพื่อนำงบประมาณนั้นมาปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้คุณยายพานทองพุ่มสะเกต
อั่น นายอำเภอเพิ่นก็มา มา อั่น เยี่ยมมาเยือนอยู่ เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็เอา อั่น ถุงเบี้ยยังชีพมาให้ เพิ่นก็เวลาเพิ่นมาในหมู่บ้านนี่เพิ่นก็สิถามตลอดล่ะ ถาม อั่น อิหยังผู้ด้อยโอกาสอิหยังนั่นน่ะ เพิ่นก็สินึกถึง อั่น ยายพานทองตลอดนั่นล่ะ พัฒนาชุมชนนั่นน่ะ เพิ่นก็ มาดูเพิ่นก็เอา อั่น พวก อั่น พืช พวกบักรัก พวกบักเขือ บักเขือ พริก ต้นบักม่วงหมู่นี้ล่ะมาปลูกให้ แล้วก็ยายก็พอได้ ได้เก็บอยู่เก็บกิน ก็บรรเทาทุกข์ไปได้หลายเติบ เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยตลอดล่ะ พัฒนาชุมชนน่ะทุกทุกคนนั่นล่ะ ยายขอขอบคุณ อั่น นายอำเภอโนนแดงเด้อค่ะ ที่ อั่น บ่ได้ทอดทิ้ง อั่น ยายพานทอง พุ่มสะเกษ ยายขอบคุณมากมากเลยที่มีความเป็นห่วงเป็นใย ยายขอบคุณค่ะ